เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับวันนี้มาอยู่กับ Nakroth top หนึ่งประเทศไทยนะครับชื่อว่าโซอาอีโกอิสนะครับเป็นน้องโซอาอีกแล้วนะครับผมของซีซั่นที่ ยี่สิบเจ็ด นะอันนี้เพิ่มเติมนะครับทุกคนดูแต้มของน้องโซอานะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับแต้มน้องเขาเท่าไหร่นี่ครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด แต้มนะครับน่าจะเป็นคนที่แต้มเยอะที่สุดของทุกฮีโร่แล้วนะครับณเวลานี้นะที่ผมลงคลิปวันนี้นะครับแต้มน้องเขาเนี่ยน่าจะเยอะที่สุดแล้วนะครับ Nakroth นี่ก็เป็นตัว meta นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นี่คือเยอะมากๆเลยนะทุกคน อ่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างตัว meta ตัวอื่นให้ดูนะครับอ่าลิเลีย หนึ่งหมื่นสี่ร้อย นะครับก็ยังไม่ หมื่นหนึ่งพัน นะตัวอะไรอีกอ้อยอ่ะอ้อย เก้าพันห้าร้อย ครับผมอันดับหนึ่ง หยาน เก้าพันเจ็ดร้อย นะครับอิรันดอร์อ่ะ แปดพันแปดร้อย นะครับน่าจะเยอะที่สุดของทุกฮีโร่แล้วนะครับณเวลานี้นะใครที่เห็นคนแต้มเยอะกว่านี้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาให้ดูการเดินเกมของ Nakroth top หนึ่งอีกแล้วนะครับมี เอฟ ซี หลายคนเนี่ยบอกว่าพี่อัปเดต Nakroth ทุกซีซั่นเลยได้ไหมผมชอบดูมากนะครับคลิป Nakroth มันเป็นฮีโร่ที่หลายๆคนชอบเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับเล่น Nakroth ไปทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เกมอัตราชนะ หกสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเล่น rank ปัจจุบันไปแค่ เก้าสิบสอง เกมเองนะทุกคน win rate เจ็ดสิบสามจุดเก้า นะครับ Nakroth top หนึ่งเล่นไม่ถึงร้อยเกมนะครับแต่ว่า win rate สวยอยู่นะไหนขอลองส่องโหมด ซี โอ วี นะครับ อ่าโหมด ซี โอ วี เนี่ย เล่นแค่ สี่สิบเอ็ด เกมเองนะครับ win แปดสิบสอง เองนะถือว่าชนะในโหมด ซี โอ วี เยอะนะครับแต้มน่าจะยังไม่ตันนะอันนี้คือน้องเขาดันได้อีกนะครับเล่น Nakroth ไม่ถึงร้อยเกมใน rank เนี่ยแต้มยังไม่ตันแน่นอนนะครับมาดูเซต rune item พลังแฝงของ Nakroth top หนึ่งกันนะครับมาเริ่มที่ rune เลยนะครับสีแดงเนี่ยจะใช้เป็น Rage สิบ เม็ดนะครับสีม่วงเป็น S River สิบ เม็ดนะครับส่วนสีเขียวก็จะเป็น Dragon Claw สิบ เม็ดนะครับผม พลังแฝงจะใช้เป็น Devil Awakening นะครับมาดูทางด้านไอเทมกันนะครับชิ้นแรกเป็นดาบฟาร์ม Soul Reaver นะครับรองเท้ากันซีซี Oni Arm Broken Spear ดาบคีแล้วก็ปิดท้ายด้วยเกาะเกิดนะครับผมว่าเซตไอเทมนี้เนี่ยน่าจะ balance ที่สุดแล้วนะครับถ้าจะเอาแรงขึ้นไปอีกเนี่ยผมว่าน่าจะขายรองเท้ากันซีซีออกเป็นดาบแดงแทนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปอง อาร์ วี ที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยต้องเพจ MARU SHOP เป็นตัวแทนจำหน่ายของการีน่าโดยตรงการันตีความปลอดภัยไม่มีการ refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีให้เลือกเติมทั้งแบบ Open ไอ ดี และ Mail Pass เพจเปิดมานานกว่า สาม ปีและจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับมาครับมาดู Nakroth top หนึ่งเดินเกมกันนะครับในเกมนี้เนี่ยอยู่ใน rank Supreme ประมาณ หกสิบ ดาวนะครับ ใช้เป็น skin คีรัวด้วยนะครับผม skin ใหม่ล่าสุดของ Hunter นะ skin นี้แบบโคตรหล่ออะ ใช้แล้วมีความพลิ้วขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เริ่มแรกเนี่ยจะอัพเป็น skill สองมาฟาร์มนะครับผม ป่าอีกฝั่งเป็นอ้อยด้วยนะครับ โหแล้วเกมนี้อีกฝั่งมีซิปด้วยนะทุกคน เริ่มแรกมาเนี่ยเข้าไปเวท buff แดงเลยนะครับ ซิปเข้าไปเช็คแล้วไม่เจอนาคอสนะ นาคอสกำลังเวทอยู่นะครับ เกมนี้ซิปหลุดมาดูกันว่าเขาจะเดินเกมยังไงนะ ซิปนี่ถือว่าเป็น roam ที่โกงมากๆหนึ่งตัวเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยหลุดแบนกันนะ พอฟาร์ม buff แดงเสร็จเนี่ยก็กลับมาฟาร์ม buff ฟ้าต่อเลยนะครับ เหมือนว่าตรงกลางนี่เขายังบวกกันอยู่เลยเนี่ย อ้าวแล้วได้ลูเมียมาครับ kill แรก ลัมเบอร์ตบซิปมาสวยมาก ช็อตนี้ครับผมเก็บ kill ที่สองไป ต้นเกมก็นัวกันแล้วนะครับผม ชนกับอ้อยนะครับ รับ damage ไม่ไหวนะ แต่ว่าอิกกี้เข้ามาเก็บอ้อยต่อได้นะครับ fight นี้คุ้มมากเลยนะทุกคน แล้วไวโอเนี่ยได้เอลสูด้วยนะครับ ความเสียหายทั้งหมดสี่ kill นะ เกมเปลี่ยนแล้วครับแบบนี้ พอขึ้นโซลิเวอร์ขั้นสองเสร็จเนี่ย เขาจะขึ้นเป็นรองเท้ากัน ซี ซี ต่อเลยนะครับ ทุกคนสังเกตไหมนาคอ top หนึ่งที่ผมเอามาลงแต่ละคนเนี่ย การเดินเกมไม่เหมือนกันเลยนะครับ คนก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไม่ขึ้นรองเท้ากัน ซี ซี นะ เขาจะขึ้นเป็น damage ล้วนเลยนะครับ top เซิร์ฟแต่ละคนเนี่ยการออกของไม่เหมือนกันจริงๆนะครับ แล้วก็การเดินเกมด้วยนะ ต้นเกมได้มาสอง kill นะครับ ถือว่าคุ้มมากๆเลย น่าจะขึ้นไปเล่น object มังกรนะครับ มังกรขึ้นละ ผมว่า fight นี้เนี่ยมี fight แน่นอน อ่าเราอ้อยเข้าไปหาไวโอครับผม นาคอสเข้ามาใส่เอลสูก่อนเลยนะครับ ดูเหมือนว่าจะไม่มี flick นะ และเรียบร้อยครับเก็บเอลสูมาได้ fight นี้อ้อยเข้าไปแล้วโดนนาคอสเก็บมาต่อครับผม สี่ kill แล้ว เกมไหลที่แบบนี้ อ้อยนี่เขาตายไปสองแล้วนะครับ ถ้าวัดกันจริงๆต้นเกมเนี่ย เงินเท่ากันนะครับ นาคอสแพ้อ้อยนะ แต่ถ้าไป late เนี่ย นาคอสรวยกว่าอ้อยเนี่ย อันเนี้ยนาคอสชนะทางนะครับ ขึ้นอยู่กับความรวยแล้วก็ skill play นะทุกคน ตัวมันพิ้วพอๆกันเลยนะครับ อ้อยกับนาคอสเนี่ย โดนป่วนแล้วไง ไม่ได้ฟาร์มนะครับ อ้าว เจอนาคอสนะ เวลหกกับเวลสี่ ดากอนแชทหนีไปเลยครับผม แล้วแบบนี้ก็ซวยดิ โอ้โห นิดเดียว แล้วซิปกิ้งตามมาครับ เขามากันแดงสองตัวเลยนะครับ นาคอสบอกจะเอาให้ได้อะ buff แดง buff นี้ต้องเป็นของผม เวทคือเวทนะครับ แล้วก็ได้ buff แดงมานะ อ้อย timing ฟาร์มก็คือเพี้ยนไปแล้วนะครับ ป่าระเบิด โดนเวทยับนะ ขึ้นจากเกาะชิ้นเล็กเสร็จจะต่อด้วยโซลิเวอร์ขั้นสามนะครับ ยังไงครับผมลูเมียนิดเดียว ลูเมียเหลือนิดเดียวเอาแล้วได้อ้อยมาอีกแล้วครับ ไม่ตายด้วยนะ สามนาทีห้าคิวแบบนี้มีเกมไวแน่นอนนะครับ เดินเกมแบบไวมากเลยนะครับเนี่ย เล่นแบบเหมือนมีธุระที่ต้องออกไปข้างนอกด่วนอะ รีบจบอะไรอย่างนี้นะ นี่แค่สามนาทียังไม่สี่นาทีเลยนะครับ ในเกมก็เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ สิบต่อหนึ่งอะ score kill แล้วเฟอร์เรนแปะโอเมนครับผม อย่างนี้สองต่อหนึ่งในเลน คาป้อมหรือเปล่า คาป้อมหรือเปล่า ไม่เอานะครับ เลือกที่จะกลับมาเปิด Dark Slayer นะครับ แล้วข้างบน ข้างบนมีไฟนะครับ โอเค ได้เป็น Dark นะครับ ขึ้นไปช่วยบนนะ โอ้โห โลมฆ่าโลม ลัมเบอร์ฆ่าซิปนะ อ่า เราดักคุมแบบนี้ รายการเดินเข้าไปหาอ้อยมี ulti ไหม ยังมี ulti กระโดดหนีออกไปได้นะครับ โอ้โห เลือดแต่ละตัวนี่น่าโดนทั้งนั้นเลยนะครับ แต่มันอยู่ในป้อมไง เลือดลมกับเลือดนาคอสก็ไม่พร้อมด้วยนะครับ ถ้าเข้าป้อมไปเนี่ยอาจจะโดนป้อมตีตายก่อนนะ ชิวๆนะครับเกมนี้ น้องเขาเดินเกมกะไม่ให้อีกฝ่ายฟื้นขึ้นมาสวนเลยเนี่ย แบบว่าได้ต้นเกมแล้วไหลยาวเลยครับ กดอยู่เลยนะ นี่ขนาดโลอีกฝั่งเป็นซิปนะเนี่ย แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยซิปเกมนี้ สิ่งสำคัญสำหรับตัวนาคอสก็คือ buff ฟ้านะครับ buff ฟ้าเนี่ยสำคัญมากเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับผม การที่จะพิวได้เนี่ยห้ามขาดนะครับ เอาแล้วเข้ามาลาดแดงได้ครับผม รู้สึกสงสารอ้อยยังไงก็ไม่รู้นะ เสียแข็งไปนะครับ แดดหนีออกมาได้แล้วก็สวนอ้อยตายเลยครับ ลูเมียต่อไหมช็อตนี้ แล้วเหลือลูกชิ้นหนึ่งตัว ลูกชิ้นเรียบร้อยครับผม เอาโลมฆ่าโลมอีกแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโจทย์กันตั้งแต่เกมที่แล้วนะ แล้วก็กลับมาฟาร์มนะผมตามปกติ ห้านาที อ้อยเกมนี้ไม่ได้กระดุกกระดิกไปไหนเลยนะครับ เวทจนป่าพังนะครับ อ้อยก็น่าจะคิดในใจว่าถ้าจะขนาดนี้เอาดาวผมไปเหอะ ผมไม่เล่นแล้ว เดินมาทำล่างนะครับ เพราะว่าป้อมล่างเนี่ย tier หนึ่งยังไม่แตกนะ นาคอสเริ่มเกมเนี่ย อัพเป็น skill สองใช่ไหมทุกคน แต่จริงๆเนี่ยเขาจะเน้นอัพ skill หนึ่งนำนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะ ใครที่กำลังรอดู Nakroth เนี่ยคลิปนี้ได้ดูสมใจแล้วนะทุกคน skin คิรัวนี่มันหล่อเท่จริงๆนะเอาละเฟอร์เรนโดนโอเมนจับครับ แต่ว่ายังยื้อชีวิตได้อยู่เข้ามาช่วยนะครับ แล้วเก็บอ้อยมาอีกแล้วครับผม ชิ้นต่อไปขึ้นมาเป็นโอนิอาร์มนะครับ เมื่อกี้เฟอร์เรนเขาค้ำนานมากนะทุกคน นี่ลุมแล้วเหรอ เฮ้ย มาขิงกันแล้วไง แอคจริงนะ แอคจริง แต่เมื่อกี้ก็ค้ำสองนะครับ เก็บไปทั้งหมดเจ็ดตัวแล้วอะ หกนาทีเองนะ เกมไหลครับผม ตอนนี้อ้อยน่าจะไม่ได้ฟาร์มแล้วนะครับ ฆ่าใครไม่ตายแล้วอะ และยิ่ง late ไปเนี่ย อ้อยก็ยิ่งเล่นยากนะทุกคน ต่อจากโอนิอาร์มเป็น Broken Spear นะครับ เดี๋ยวนี้นะคอสส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะนิยมขึ้นโอนิอาร์มก่อน Broken Spear นะ เพราะว่าโอนิอาร์มเนี่ยมันได้ลด cooldown ด้วยนะทุกคน ตรงนี้ก็จะทำให้ Nakroth เนี่ย skill ได้บ่อยขึ้นนะครับ ใครอยากดูฮีโร่ตัวอะไรนะครับ คอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ ถ้าผมมีโอกาสเนี่ย ผมจะหามาให้คนดูได้รับชมนะครับ ฝากไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook ด้วยนะทุกคน ตอนนี้ผมก็เริ่มที่จะหันมาลงคลิปในเฟซด้วยนะครับ ก็ขอความร่วมมือจากคนดูนะครับ เข้าไปกดติดตาม Facebook ให้ผมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะผู้ติดตามเก่าหรือว่าผู้ติดตามใหม่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วตรงนี้เหมือนว่าจะเข้าไปเล่นในป้อมเลยครับ ulti เข้าไปเก็บซิปมาได้ครับผม ไฟนี้ความเสียหายสองตัวนะครับ โอเมน flick แล้ว โอเมน flick แล้วไม่ได้จับนะครับ โดนไบโอยิงตายไปก่อน และตรงกลาง wave มาครับผม เหลืออ้อยกับลูเมียเท่านั้นนะ อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับ โอ้โห ลูเมียรับไม่ไหวนะ อ้อยดากอนแชทไปแล้วและเรียบร้อยครับ เก็บไปเก้า kill นะ ลูเมีย kill ที่สิบหรือเปล่า ลัมเบอร์ชงให้ยกสวยมากแล้วก็ปิดท้ายไปเลยครับผม สิบ kill นะเกมนี้ จบในเวลา แปด นาทีนะครับ โอ้โห เดินเกมดุมากนะ ถ้าเจอใน rank นี่ก็เอาดาวผมไปเถอะ <laughs> ผมก็เป็น top หนึ่งจริงๆนะครับ เล่นใน rank น้อยเนี่ย แต่ win rate สูงนะครับ คะแนนอันดับหนึ่งเลยนะ แต้มยังไม่ตันด้วยนะ แต้มยังขึ้นไปต่อได้อีกนะครับ คนดูก็สามารถดูแนวทางเอาไปเล่นตามได้นะครับ ถ้าเล่น Nakroth เก่งเนี่ย สาวๆชอบแน่นอนนะทุกคน แบกสาวได้นะ เกมนี้เนี่ยคู่กลางเขาก็เล่นดีด้วยนะครับ ช่วยกันทำเกมเนาะสำหรับช่องทางการติดตามของ Nakroth คนนี้นะครับ น้องเขาได้ฝากช่อง TikTok มานะครับ ช่องนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบสไตล์การเล่นของน้องเขาเนี่ย ก็สามารถเข้าไปติดตามในช่อง TikTok ได้นะครับ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมลองเข้าไปถามช่องน้องได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากดูฮีโร่ตัวอะไรเนี่ย คอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ